ทำอะไรนะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรดี
วันนี้เราจะมาเล่นอเวนเจอร์
Avenger ล่ะอ่ะลองดูสิคะ
นี่กลัว
ตัวอะไรเอ่ย
ทานอส ทานอสทานอส
ธานอสเขาเป็นใครอ่ะ
ตัวร้าย
ตัวร้ายเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้สีม่วงน่ากลัวไหม
ไม่ไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัว แล้วเขาเด่นตรงไหนอะธานอสเขาเด่นตรงไหน
เนี่ยมีคุ้ม
โอ้มีถุงมือ มีหิหินอะไร
มีคุ้ม อืม อะไรเอ็มพีเกีย
Infinity Stone เหรอ มีหลายสีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อืม แต่ละสีก็ได้มาจากเหล่าอเวนเจอร์แต่ละคนเนาะ มีกี่
อะไร ไม่ไม่มีตีเลย
หายไปหมดแล้วไง สีที่เขาระบายมามันหายไปหมดแล้วไง เล่นมานานแล้วยัง นานแล้ว
อะไร
ชอบเหลือเกินอเวนเจอร์ชอบไหม
ใช่
ชอบ อ่ะ ตีลังกาโชว์หน่อยสิธานอสอ่ะ
กงก็ไปไป
ปอมปั๊บไปปอมปั๊บไป
ไป นี่ไงตีลังกาเหมือนเดิม
อ๋อ
ป่าน
ป่า ตัวถัดไปอเวนเจอร์คนถัดไป
ป่านป่านป่านออกไป
ปังปัง
ออกไป
อ้าว โดนชนเลย โดนชกเลย
วัวแม่ชีน
War Machine เป็นใครอ่ะ
เป็นหุ่นยนต์
ก็เป็นคนที่ใส่หุ่นเกราะเหล็ก
เป็น ใช่
เป็นเพื่อนกับใครครับ
ไอรอนแมน
Iron Man ก็ไม่ได้เด่นมากแต่ก็เด่นอยู่เนาะ
ใช่
อ่า
จะเตียงกากับน้องให้ดู
อ๋อ ตีลังกากลับหลังได้ด้วยแขนหมุนได้ขาหมุนได้เนาะ
จะเตียง จะเตียงกากับจำแบบอยู่บนอากาศให้ดู
โอเค
นี่ตีกันกับนั้น
โอ้กางขาได้ไหมกางขาได้ไหมกางขาได้ ยาวกว้างเลย ที่สุดเลยตัวนี้
นี่คือ วัวแม่ชี
War Machine
ใช่เอาไป
อ้าว เขาคือใครอ่ะ
วินเตอร์ชูเยอร์
Winter Soldier
ชิป
เหมือนจะดูทุกละครทุกเรื่องเลยเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ได้ดูเลย แต่รู้จักทุกตัวเลย อืม ตัวนี้แม่ไม่ชอบ
เพราะ
แต่จริงๆเขาหล่อนะในในละครอ่ะ แต่แม่ไม่ชอบ
ทำไม
ไม่รู้สิมันดูมันดูแบบ เศร้าๆหมองๆอะ
ดูเหมือนนายพาดี
ดูเหมือนในพานเหรออ่ะโอเคกางขาได้เหมือนกันงอแขนได้เหมือนกัน ที่สุดเลยแต่ละตัว
ข้างขวา อันนี้ได้ด้วย
เล่นยิมนาสติกไปเลย อ่ะ ติ๊งติ๊งติ๊ง
ไม่เคยจะออกมาปะปะ
ติ๊ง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  ไปแต่ต่อไปตัวต่อไป
เอาไป
เอ้า เขาคือใคร
แบล็คแพนเตอร์
Black Panther
เดี๋ยวทำท่าตัวอยู่
เดี๋ยวทำท่าเสือเลย ขาด้วย ขาด้วย งอขาด้วย โอ้โห ตีลังกา ฟึบ ที่สุดเลยอ่ะ
ฮึ
ปึ๊บ ตัวนี้ก็กางขากางแขนได้เหมือนกัน เอา ตกลงมาคอหักซะงั้น
ไม่หักหรอก
ไม่หักหรอก เพราะว่าเป็นเสือใช่ไหม
ใช่
กระโดดเก่ง
เอาไป
โอ้ รุนแรงอีกแล้ว เขาคือใคร
เอาไป
ฮอกอาย ธนูเขาไปไหนครับ
หายหมดเร็ว
ธนูหายหมดแล้ว ปกติคนนี้ยิงธนูแม่นไหม
แม่งโคตรๆเลย
แม่นโคตรๆหรือแม่นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ
ใช่เห็นเห็นโดนที่แค่แค่ฝุ่นนิดเดียวเห็นโดนแค่มดแค่เนี้ยยิงไปโดนนะ
โดนเลยเหรอ โอ้โห
โดนอะไรไม่เริ่มอยู่ข้างไกลเห็นอันเท่ามดยิงไปโดนเลย
อ่ะ โอเค
ป่า
จ้า
แล้วใครจะมา
ใครจะมาเราไม่รู้เลย
ใครจะมาต่อสู้กับเราก่อน
ใครจะมาต่อสู้กับเรา
ค่อย รอไป
โอ้ ใครครับ
วิชั่น
วิชั่น วิชั่นนี่มีหินอะไรอยู่กับตานะ อยู่ตรงหน้าผากนะ
สีเหลือง
สีเหลือง เดี๋ยวก็โดนธานอสมาแย่งไปอีกอ่ะ
ใช่
อ่ะฮะ แล้วเราเสื้อคลุมวิชั่นเนี่ยมีประโยชน์อะไรไหม หรือว่าไม่มี
ไม่มีประโยชน์อะไร
ไม่มีประโยชน์อะไรเลย อ่ะ เอาใครดีนะ
มีตัวที่ถ้าคุณเขาดีกว่านี้
เหรอ
คือ
ใช่ โอ้
ด็อกเตอร์จะเป็น
คือ ด็อกเตอร์สเตน เป็นบุคคลผู้มีเวทมนต์ ผ้าคลุมก็มีเวทมนต์เหรอคะ
ใช่
โอ้โห สามารถช่วยคนอื่นได้
มี หินหินสีเขียวตรงนี้
อ๋อ มีหินสีเขียว
ก็
เดี๋ยวก็โดนธานอสมาแย่งไปอีกคนนึงอะ ใช่ มีใครอีกนะ
พลังใจว่าชอบ
โอ้โห เขาคือ
เอาไปตัด
เขาคือทอ
ทอ
เทพเจ้าสายฟ้า เดียชอบไหม อันนี้ชอบไหม มีทั้งชุดทอด้วย มีค้อนทอด้วย โอ้โห ที่สุด
แล้วเดี๋ยวก็มีชุดคอด้วย
อ่ะ มีชุดทอด้วย
ชุดคอของเก๋แท้
เออ ของแท้เลย เอ้า ใครจะมาต่อกรกับทอได้นะ
ก้อนเจอที่
อ้าว ฮัก
ว้าว
โอ้ ตัวสีเขียวมันกับเสื้อที่ใส่เลย จะฮัก พลังงานเยอะเว้ย เยอะมากเลย
ก็มาต่อยมวยกันเดียว
ตึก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  โอ้ ต่อมาต่อยมวยกันแล้ว เดี๋ยวฮักสองตัวอยู่ด้วยกันต่อยมวยเลย โอ้โห เดอะฮักสองตัวเอาต่อยมวยต่อยมวยเนาะ
เดี๋ยว
อืม โอ้เจ็บมือไหม
กบ
อุ๊ย
กบหน้า
รุนแรงกับเขาเกินไปอะเปล่า เดี๋ยวของก็พัง
ไม่พันหรอก
เหรออ่ะอ่ะถัดไป
การเจอ
ใครจะเจอกับใครอีก
ผู้ยิ่งใหญ่
ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการ
ตลอดกาล
ดาบสองอันหายไปไหนก็ไม่รู
แต่ที่รู้เขาคือเดดพูลตัวยักษ์
้ เดดพูลตัวยักษ์ไซส์ไม่เหมือนกันเลย
ใช่
เออ เราซื้อมาไม่พร้อมกันก็เลย อันนี้ก็เลยไซส์ใหญ่นิดนึง
ใช่ เดดพูล
โอ
เดด้พูลผู้ ยิงปืนฟันดาบเก่งที่สุดในโลก
โอ้โห
ไม่มีใครสู้เขาได้
แต่ไม่ได้เป็นอมตะนะ
ใช่
เดดพูลตายได้นะ เดดพูลไม่ได้เป็นอมตะนะ
ใช่ แต่เรามีกว่าที่จะมาจัดการเดดพูล
โอ้ ตัวที่จะมาจัดการเดดพูลคือใครครับ
ได้ ไม่บอก
one two three let's go อ้าว โดนใครทำร้ายเข้าไปแล้ว
ห้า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 
ทำไมทำตัวไม่น่ารักเลยคนนี้เนี่ย นะ ทำร้ายเพื่อนได้ยังไง ทำตัวไม่น่ารักก็เปล่า
ออกไป
เขาคือใครนะ
อาความเมน
อาควาแมน อาควาแมนคืออยู่ในไหนลูก อยู่ในน้ำ
น้ำ แต่เขาไม่รู้จักเดดพูลหรอก
เออ เขาไม่รู้จักเลยใช่ไหม
คนละเรื่องกัน
อ่า มัน มันอยู่ในคนละเรื่องกัน อ่ะ ใช่ใช่ ที่สุดเลย อควาแมนก็ตัวโตเหมือนกัน เราเหลือใครอีกอะ Ranger จริงๆทุกตัวเราออกเสียงได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมหมดแล้ว
อ๋อ แต่แบตหมดแล้ว บางอันออกแบตหมดแล้ว ก็เลยออกเสียงไม่ได้ เหลือแค่ เหลือแค่อควาแมนที่ยังมีเสียงนะ
เอาไป
อ้าว แล้วทำไมแบล็คแพนเตอร์มีไซส์ใหญ่ด้วยอ่ะ
ช่วย
โอ้โห แล้วพระเอกเราจะมาเมื่อไหร่นะ พระเอกของเราอ่ะ
คืออะไร
นู่น
ไม่บอก
ไม่บอก ไม่มีพระเอกนะ
ตั้งแต่เจอแฟนเอกับปีละ
อือฮะ
กับโดน่า
เอาเหรอ
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวจะจะขยับให้
เอาให้มา เอามาอีกสามอันแล้ว
กายหมดเลย
สามอัน
เดี๋ยวไปขยับให้กายออกไป ออกไป
โอเค เขาคือใคร
กับกาลอเมริกา
กัปตันอเมริกา เรามีอยู่กี่ตอนลูก เรามีอยู่กี่ภาค หยิบมาดิ
สี่ร้อยห้าสิบห้า
โอ้ ไม่ถึงหรอก
สามห้า
เออ
จริงๆมีจับทำตัวใหญ่ที่สวยกว่านี้
อ๋อ มี มีที่สวยกว่านี้ ตอนนี้เรามีอยู่สามแบบเหรอ
แต่ไม่ ใช่
โอเค
เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่มาให้
ไม่เป็นไร เอาเท่านี้ก่อน แล้วมีเพื่อนทอไหม
โอเค
มีเพื่อนทอที่มา มาด้วยกันไหม
ตัวน้อยเหรอ
ตัวไหนอ่ะ ทอมีตัวน้อยไหม
มีดิกับการมีตัวน้อยอีกตัว
เอาเหรอ
แต่ที่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่รู้อยู่ไหน
หาไม่เจอแล้ว
เดี๋ยว
ไซส์เล็กเราอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกัน
โอ้ ไม่ต้องดูละ มามามา
ไม่พอไม่ใช่ไหน
มา มามาหน้าจอมันว่างแล้วเนี่ย
ก็ใช้ อ๋ออยู่นี่ไง จริงจริง
ไหนเจอยังเจอยัง
เรียกกันกับกัน
โอ้นี่สวยไหมมาดูใกล้ๆหน่อย อันนี้เราเอามาจากเซเว่นนะแม่จำได้
ใช่
ตามหาตั้งหลายเซเว่นกว่าจะได้ใช่ไหมคะ
สุดท้ายเขาก็มีโล่ด้วย
โอ้มีโล่ด้วยโล่ของกัปตันเท่มาก
กับการอเมริกา
แต่ชอบนั้นอ่ะชอบที่เป็นรากไม้อ่ะเขาชื่ออะไรนะ
แล้วกู
กู๊ด
กู
กู๊ดเขาจะต้องอยู่กับใครจริงๆแล้วก็ต้องอยู่กับโทแล้วก็ใครอีกคะ
แล้วเก็บ
ล็อกเก็ต
เดี๋ยวหาโทรก่อน
อ่าก็ต้องอยู่เป็น the gang ไม่ใช่เหรอเหรอ
โท โท ก็จะมากันแบบนี้
อืมแล้วก็จะมาด้วยกันเลยสามคน ขี่หลังมาเลย นะ แสดงว่าเราหาไม่เจออีกหลายหลายตัวใช่ไหมลูก
อ่า
figure หลายตัวหายไปเหรอ
ใช่
อะไรหายไปมั่งเนี่ยไอรอนแมน
ไอรอนแมน
อะไรอีกนะตัวใหญ่ๆอ่ะฮักบัสเตอร์
ใช่
สไปเดอร์แมนเราอยู่ไหนครับ
เอาไปสองคนนี้อ๋อ
โอ้
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาก่อนดีไหม ไปตามหาอุปกรณ์เราให้ครบก่อนดีไหม
ตึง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  ตึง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 
ตึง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 ไปก่อนนะ
ตึงตึง
ไปตามหายัง
บาย เดี๋ยวก็ตามเพื่อนมาก่อน
ได้ไปตามเพื่อนก่อนนะบ๊ายบาย
มาดิบายบาย
เออ
มาดิ